สิบนาทีนี้ขอทบทวนแผนใช้จ่ายเงินภาครัฐ หรืองบประมาณประจำปี ภาษีที่เก็บได้ในปีปัจจุบันนั้นประมาณ สามจุดหก ล้านล้านบาท จากเงินรายได้ของประชากรทั้งสิ้น ปีละ สิบหก ล้านล้านบาท ตัวอย่างก็ให้คำนวณตามได้คือ เจ็ดร้อย บาทต่อวันคูณ หกสิบ ล้านคนปัดเศษ ศูนย์เข้าไปเจ็ดพันหกสิบสอง สี่หมื่นสองพัน ล้านบาทต่อวัน สิบวัน สี่แสนสองหมื่นห้าวัน สิบวัน สี่แสนสองร้อยวัน สี่จุดสอง ล้านล้าน สามร้อยวัน สิบสองจุดหก ประมาณ สิบหก ล้านล้านบาท เป็นงบประมาณรายจ่ายประจำปี ข้อหนึ่ง งบบุคลากรสำหรับข้าราชการบรรจุใหม่ปีละ หนึ่งหมื่นห้าพัน อัตรา เป็นเงินเดือนเฉลี่ย หนึ่งร้อย ปี เป็นเงินหัวละ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ล้านบาท ซึ่งจะนำมาแบ่งเป็นอัตราธนบัตรชั้นกชั้นข และข้าราชการชั้นทวนคือลูกจ้างและนักการภารโรงจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งจุดเจ็ด ล้านล้านบาท เงินค่าใช้จ่ายของส่วนราชการปีละประมาณ เจ็ดหมื่น ล้านบาท เงินประกันสังคม เงินคนชรา คนพิการ และเงินที่ใช้เป็นค่ารักษาพยาบาลในหลักประกันสุขภาพ ประมาณ สองแสนสามหมื่น ล้านบาท ในส่วนของค่าใช้จ่ายของส่วนราชการและเงินประกันสังคม เงินคนชรา เงินคนพิการ เงินหลักประกันสุขภาพนี้ประมาณ สามแสน ล้านบาท รวมเป็น สองล้านล้านบาท เงินเด็กตั้งแต่แรกเกิดนับย้อนไปถึงวันที่ปฏิสนธิ จ่ายเป็นค่าผ้าอ้อมค่าแพมเพิร์สทิชชู่คัตเติ้ลบัตพวกนี้ หนึ่งพันสามร้อย บาท และค่าใช้จ่ายในการเลี้ยงดูบุตรอีก หกพันเจ็ดร้อย บาท รวมเป็นรายละ แปดพัน บาท จนถึงเข้าโรงเรียนประถม ปัจจุบัน เจ็ดหกสี่สองห้าร้อยอำเภอห้าหกสามสิบสองพันสี่ร้อยตำบลตำบลละสิบห้าหมู่บ้าน ประมาณห้าหมื่นหมู่บ้านมีเด็กเกิดประมาณหมู่บ้านละสิบคนต่อปีหรือประมาณห้าแสนคน ตามที่เห็นกันคือโรงเรียนชั้นประถมนั้น จะมีนักเรียนอยู่สองห้องเรียนโรงเรียนละห้องเรียนละ ยี่สิบคนประมาณโดยประมาณ นั่นคือการจัดชั้นเรียน โรงเรียนรับผิดชอบสี่หมู่บ้านบ้างห้าหมู่บ้านบ้างตำบลละ สามโรงเรียน อย่างนี้ ถ้าหัวละล้าน เด็กห้าแสนคนก็ห้าแสนล้านถ้าหัวละแสนเด็กห้าแสนคนก็คือห้าหมื่นล้าน หัวละแสนนั่นคือเดือนละหมื่นกระจายอยู่เดือนละหนึ่งหมื่นสามพันบาท ชั้นเรียนละห้าหมื่นล้านสิบสองห้าหกสิบหกแสนล้านบาท เด็กแรกเกิด จนถึงเข้าเรียนประถมอีกรวมเป็น เก้าแสนสามหมื่นล้านบาทที่ กรมบัญชีกลางจ่ายอยู่กระทรวงการคลังจ่ายอยู่ แต่ไปไม่ถึงเด็ก ในส่วนนี้คือ สองจุดเก้า รวมแล้วเป็น สองจุดเก้า สาม ล้านล้านบาท จะเหลืออีกประมาณ หกแสนล้านบาท เป็นการจัดหาเพิ่มเติมและจัดหาทดแทน สามจุดห้า ก็หกแสน สามจุดหก ก็เจ็ดแสนล้านบาท การจัดหาเพิ่มเติมถนนหนทางนั้นปีละประมาณ สามแสนล้านบาท ถ้าเป็นถนนเส้นใหญ่จะได้ปีละ หนึ่งหมื่น กิโล ถ้า ยี่สิบ ปีจะได้ สองแสน กิโลเมตร แต่ถ้าเป็นถนนเส้นเล็กแอบออกไปจะได้ปีละ สองหมื่น กิโลเมตร ยี่สิบ ปีจะเป็น สี่แสน กิโลเมตร รวมทั้งสิ้น หกแสน กิโลเมตร และในปัจจุบันมีประมาณ เจ็ดแสน กิโลเมตร สำหรับถนนหนทางในประเทศไทย อีก หกหมื่น ล้านบาทจะเป็นเงินสำหรับจัดหาเพิ่มเติมสาธารณูปโภค น้ำมันไฟฟ้าประปา เป็นหลักใหญ่ ทุกปี รวม สามแสนหกหมื่น ล้าน และเมื่อมีการปฏิวัติจะมีการ จัดหารถไฟฟ้าให้กับกรุงเทพมหานคร นั่นคือกรมโยธาธิการจะหยุดพักซ่อมบำรุงเครื่องจักรและงบประมาณซ่อมถนนนั้นจะ พักไว้บางส่วนนำมาจัดหารถไฟฟ้าซึ่งได้ คราวละ สี่เส้นบ้างห้าเส้นบ้างก่อนปฏิวัติทั้งสี่ครั้งคือ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า สองพันห้าร้อยห้าสิบหก รวมทั้งสิ้นดูหกสี่ยี่สิบสี่ประมาณนั้นเลยเมื่อก่อนหน้าพลเอกประยุทธ์มานั้นมีอยู่สิบ หกสิบเจ็ดเส้นนะ ในส่วนที่เหลืออีก สองแสนสี่หมื่น ล้านในแต่ละปีนั้นจะ กันไว้ใช้ เป็นเงินเพิ่มสู้รบให้กับข้าราชการพลเรือนที่จะต้อง ออกไปสู้รบกับ ผู้ที่เคยเข้าเป็นครูอัตราจ้างและนำเงินเด็กไป จะ ตั้งค่ายทำนาชายแดนโดยอาศัย การเปิดทางให้ของคน รัฐบาลกัมพูชาเช่น การทะเลาะเบาะแว้งของ ว้าแดง กับไทย ปราสาทกับวิหาร ศาสตร์ตามตมปราสาทตาฝ่ายถึงปัจจุบัน สองปีนั้น สามหมื่น นาย หรือประมาณสองปีต้องจ่ายเป็นเงินพสรให้กับข้าราชการพลเรือนอีก สี่แสนแปดหมื่น ล้าน ในงบบุคลากรนั้นกองบัญชีกลางจะกลับมาจ่ายเป็นรายเดือนส่วนการจัดหาทดแทนของรัฐวิสาหกิจนั้น รัฐวิสาหกิจจะ เรียกเก็บเงินค่าพัสดุหลวงในราคาสินค้าที่ประชาชนทั่วไปเป็นผู้บริโภคนั้นจะจ่ายไว้ รวมรวมส่งให้กระทรวงการคลังคือฝากไว้กับกระทรวงการคลัง และจะนำมาจัดหาทดแทนเมื่อ พัสดุหลวงนั้นหมดอายุ ไฟฟ้าประปารถไฟฟ้า สนามบินท่าเรือ ถนนหนทางการจัดหาทดแทนถนนนั้นจะใช้กันเพียง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งปัจจุบันไม่ยังไม่มี นั่นคือ ใช้รถบนถนนบด อัดให้ผิวหน้าคอนกรีตหรือ ถนนลาดยางนั้นแตกหักแล้ว เททับ ใหม่ วัสดุใหม่ ในส่วนของบ้านพักข้าราชการที่จัดหาทดแทนโดยจ่ายเงินให้กับข้าราชการนำไปซื้อบ้านใหม่นั้น จ่ายไปแล้วประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบ สี่ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ประมาณ สองแสนสามหมื่น ล้านบาท หรือ หรือครอบครัวละ สี่แสน บาทโดยประมาณ หกแสน ครอบครัวข้าราชการ หกแสน คนจ่ายไป สองแสนสามหมื่น ล้านบาท คือถ้าล้านถ้าคนละล้านก็หกแสนล้านแล้วนะถ้าคนละห้าแสนก็สามแสนล้านอันนี้คนละสี่แสนกว่า จะนับพร้อมกัน โดยในการเข้าอยู่อาศัยของข้าราชการนั้นจะต้องทำการผ่อนชำระบ้านและที่ดินนั้น รัฐรัฐหรือหลวงนั้นจะเบิกยืมงบบุคลากรมาจัดสร้างคอยไว้ให้ คืนเงินให้คนละหนึ่งสิทธิ์ ลองดูนะครับงบบุคลากร หนึ่งจุดเจ็ด ล้านล้านบาท ค่าใช้จ่ายส่วนราชการ เจ็ดหมื่น ล้านบาท เงินประกันสังคมเงินคนชราคนพิการเงินหลักประกันสุขภาพ สองแสนสามหมื่น ล้านบาท เงินเด็ก เก้าแสนสามหมื่น ล้านบาทเงินจัดหาเพิ่มเติมถนนทางและไฟฟ้าป่า สามแสนหกหมื่น ล้านบาท เงินพสรปีละ สองแสนสี่หมื่น ล้านบาท ดูเงินประกันสังคมประมาณ หกหมื่นถึงเจ็ดหมื่น ล้านบาทส่วนเงินคนแก่ก็เห็นอยู่ แปดพัน ปีละ แปดร้อย ปีละ แปดพัน เก้าพัน แปดล้านคน ถ้าสิบล้านคน ก็แปดเก้าหมื่น แต่ไม่ถึงกับแปดล้านมีอยู่แค่นั้น ก็คือหกเจ็ดหมื่นแล้วแสนกว่าสองสองอย่างนี้สองแสนตีไปสองแสนสามหมื่นไม่ถึงนะ สำหรับ งบประมาณรายจ่ายประจำปีของแต่ละปี สามจุดห้า ล้านล้านบาทซึ่งในปีนี้เก็บได้ สามจุดหก ล้าน